เอ้าไอ้ต๊อก
อ้าวไอ้นายกลับมาในเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่มีแม่เข็นเข้ามาเลย
อืม อืม
อีแก่เรื่องนี้มึงเป็นคนทำตัวเองนะอย่ามาโทษพวกกูล่ะเป็นภาระพวกกูอยู่ได้ไปเถอะแม่ นี่อีแก่เมื่อไหร่มึงจะลงหลุมไปสักทีเนี่ยฮะแม่กูก็ไม่ใช่มรดกก็ไม่มีให้กูเลยสักนิดมึงรู้ไหมมึงอยู่บนโลกนี้ไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมึงครอบครัวกูเสียค่ารักษากับมึงไปตั้งเท่าไหร่แล้ว มึงดูคนอื่นเขามีบ้านหลังโตๆมีรถหรูๆให้ลูกชายเขาขับกูลูกบุญธรรมมึงแท้ๆมึงไม่มีอะไรให้กูเลยสักนิดถ้าไม่ติดว่ากูรอเงินประกันจากมึงนะกูไม่เอามึงไว้แน่ แล้วถ้ากูได้เงินประกันจากมึงเมื่อไหร่นะมึงจะไปที่ไหนมึงก็ไปกูจะไปเล่นไพ่ละคุยกับมึงแล้วอารมณ์เสียตอบกูไม่ได้สักคำ
ตื่น ตื่นสิ สบายจริงๆเลยนะกินกินแล้วก็นอนเนี่ย กินอะไรเนี่ย แกฉี่เหรอ โอ๊ยขี้ด้วยอ่ะ โอ๊ย กินเข้าไป กิน กิน ฉันบอกให้กินไง กิน อย่าเพิ่งเป็นอะไรตอนนี้นะ เดี๋ยวฉันจะอดเงินประกัน5 ล้าน เวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยต้องมาดูแลพี่สาวพิการไพ่ก็ไม่ได้เล่น โอ๊ย ดูสิอ้าปากพะงาบพะงาบ ฉันอโหสิกรรมให้แกนะ แกนี่ หาเรื่องให้ฉันตลอด เงินที่ฉันใช้รักษาแกก็ใกล้จะหมดแล้วแล้วฉันจะเอาที่ไหน ถ้าไม่ใช่เพราะแกทำประกันไว้ ฉันไม่มาดูแลแกหรอก
ร้อน เงินเข้าแล้ว5 ล้าน ฉันจะไปช้อปปิ้งให้หนำใจเลยอยากได้อะไรฉันก็จะซื้อ ต่อไปเนี่ยฉันกับแม่จะได้สบายสักที
เอะอะไรลูกแม่ตกใจหมดเลย
แม่อย่าเสียงดังนะเงิน5 ล้านอยู่ในมือเราแล้ว
จริงเหรอ
แม่ดูนี่สิ
โอ้ย งั้นเราก็รวยแล้วสิลูก เงินตั้งเยอะตั้งแยะเราจะไปซื้ออะไรดี แต่เอ๊ะทำไมทำหน้างั้นล่ะ
เราจะทำยังไงกับอีแก่นี้ดีล่ะแม่ เห็นแล้วเสียอารมณ์
มันหมดประโยชน์กับเราแล้ว ไม่ว่าจัดการมันเลย
ได้สิแม่
แต่อย่าเพิ่งทำอะไรมันนะ เดี๋ยวถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมา เราจะไม่ได้ใช้เงิน แม่ว่านะ เข็นมันทิ้งไปในป่าก็พอแล้ว
ดีเลยนะแม่ งั้นเราเข็นมันเข้าไปในป่าลึกๆ ไปกันเถอะค่ะ
ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ฉันน่ะได้เงิน5 ล้านแล้ว ต่อไปเนี่ย แกก็หมดประโยชน์กับฉันแล้ว อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ ต่อไป ฉันจะได้เป็นคุณนายกับเขาสักที จะได้แต่งตัวสวยๆนะลูกเนาะ
สองแม่ลูกนี่รีบไปไหนวะเนี่ย ช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องของเรา
นะครับ พลอย ปนุ ผมกลับมาแล้วครับ แม่ แม่ปนุ อะไรวะไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้ย เอ้าไอ้ต่อ
อ้าวไอ้นายกลับมาในเมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ยกูเพิ่งกลับมาเลย กูว่าจะมาเยี่ยมป้านุซะหน่อยไอ้ต่อมึงเห็นแม่กับน้องกูป่าวะเมื่อกี้กูกลับไปที่บ้านไม่มีใครอยู่สักคนเลย
แม่แกกับน้องแกเหรอ เมื่อกี้เห็น เข็นป้านุไปทางนู้นอะ เห็นรีบๆนะ ก็เลยไม่ได้ถามอะ
อ๋อขอบใจมากนะเว้ยเฮ้ยแล้วนี่เป็นไงบ้างสบายดีเปล่า
สบายดี
โอเคเดี๋ยวไว้มาหานะ
โอเคเดี๋ยวมาเที่ยวที่บ้านนะ
โอเคได้เพื่อนเจอกัน
แม่รีบๆเข็นเข้ามาสิ
ดูซิมีใครเห็น
ไม่มีแม่เข็นเข้ามาเลย อีแก่เรื่องนี้มึงเป็นคนทำตัวเองนะอย่ามาโทษพวกกูล่ะเป็นภาระพวกกูอยู่ได้ไปเถอะแม่
ไปกันเถอะลูก
ไป
นี่แม่กับพลอยทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าลูกกลับมาเมื่อไหร่ทำไมไม่เห็นบอกแม่เลย
ปานุ แม่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ เอาปานุมาทิ้งแบบนี้ทำไม
ก็มันไม่มีประโยชน์แล้วไงก็ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ
จริงค่ะ เราได้เงินประกันตั้ง5 ล้าน จะเก็บมันไว้ทำไมล่ะ
ใช่ ไว้มันอย่างนี้แหละ จะให้มันเหนื่อยแม่ลำบากแม่ทำไม เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังใหม่ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆอยู่กันนะลูก
แม่แต่ว่าป้านุเขาเลี้ยงดูเรามาจนโตเลยนะ
เขาไม่ใช่ป้าแท้ๆของแก
แม่พูดอะไรออกมาแม่รู้ตัวบ้างไหม ฮะ ก่อนที่ป้าเขาจะเป็นแบบเนี้ย ป้าเขาก็เป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัวเรานะแม่ จนตอนนี้ผมก็เรียนจบแล้วอะแล้วก็มีงานดีๆทำ พลอย เธอก็เรียนจบแล้วนี่ ไม่ใช่ป้าเขาเหรอ วันๆแม่กับพลอยก็เอาแต่เล่นไพ่ เคยคิดจะหางานทำกันบ้างไหม ป้าเขาเคยปล่อยให้แม่กับพลอยอดอยากกันบ้างไหมคิดหน่อยดิ
ก็ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วไง จะให้มาลำบากแม่ทำไม
ลำบาก ตอนที่ป้าเขาทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเราอ่ะ ผมไม่เคยเห็นป้าเขาบ่นหรือพูดว่าลำบากแม้แต่คำเดียวเลยนะ แม่กับพลอยลืมไปแล้วเหรอ
แกจะแหกปากปกป้องมันทำไม เขาไม่ใช่ป้าแท้ๆของแกฉันนี่ที่เป็นแม่แท้ๆของแก แล้วแกมายืนด่าฉันฉอดๆทำไม เขาก็แค่คนนอก
คนนอกงั้นเหรอแม่ ฮะ คนที่รับผมกับน้องมาเลี้ยงเนี่ย แล้วก็ดูแลเรามาอย่างดีโดยตลอดเนี่ย แบบนี้เหรอที่เรียกว่าคนนอกอ่ะ เผลอๆอาจจะดีกว่าแม่แท้ๆของผมซะอีก แม่จำได้ไหมตอนเด็กๆอ่ะ ที่แม่เคยทิ้งพวกเราหนีไปเล่นไพ่อ่ะ จนทำให้พลอยต้องเข้าโรงพยาบาลไปเป็นเดือนอ่ะ ก็ป้าเขาไม่ใช่เหรอที่ดูแลพลอยอ่ะ ฮะ แล้วแม่จะทำแบบนี้กับป้าเขาได้ไง
นี่พี่ พี่พูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอะ
พี่พูดอะไรผิดงั้นเหรอพลอย ฮะ ป้าเขาเสียสละเพื่อเธอขนาดไหนเธอก็รู้นี่ วันที่เธอรับปริญญานะก็ป้าเขาไม่ใช่เหรอที่รีบไปงานของเธออ่ะ เพราะกลัวว่าเธอ จะอายคนอื่นที่ไม่มีใครไปงานด้วย ป้าเขาต้องรีบ จนเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ทุกอย่างที่ป้าเขาทำอ่ะ ก็เพราะป้าเขารักเธอนะพลอย
ก็มันประมาทเอง มันก็สมควรอยู่แล้วนี่มันน่าจะตายตั้งแต่วันนั้นด้วยซ้ำ จะได้ไม่ต้องมาลำบากฉัน
แม่พูดแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่เหรอ สิ่งที่เราตอบแทนป้าเขาอะ พอได้เงินประกันแล้ว ก็จะทิ้งให้ป้าเขาเป็นแบบเนี้ยนะ ฮะ เงินมันคงจะสำคัญกับแม่แล้วก็เธอมากสินะ ได้เงินมา แทนที่จะเก็บเป็นค่ารักษาให้ป้า แต่นี่จะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ มันใช่เหรอฮะ แม่คิดมั่งดิ
ถ้าเราเอาเงิน5 ล้านไปรักษามันอ่ะ มันจะคุ้มเหรอลูก
มันไม่คุ้มยังไงอะแม่ มันไม่ใช่เงินของเรา แล้วแม่กับพลอย จะเอาไปใช้ได้ยังไง ถ้าพูดตามความจริงอะนะ เงินส่วนนั้นอะมันควรจะเป็นของป้าเขาด้วยซ้ำ ไม่รู้แหละ ถ้าเงิน5 ล้านยังไม่พอนะ ได้ เดี๋ยวผมจะขายบ้านขายทุกอย่างที่เรามี เป็นค่ารักษาป้าเอง ปานุครับไปกันเถอะครับ ไม่ต้องอยู่กับพวกคนใจดำพวกนี้หรอก
พี่ไหนพี่
ไหน